อง ฟังดีๆนะคะ การจองคิวพาสปอร์ตหลายคนผิดพลาดมากนะคะ จองแล้วสุดท้ายจะได้คิว ผลปรากฏว่าไม่ได้คิว และยุ่งยากมากเลย เข้าไปกดเช็คในระบบไม่ได้ มาดามเจอปัญหาแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยในช่วงหลัง การจองคิวพาสปอร์ตนั้นนะคะ จริงๆแล้วต้องตรวจสอบให้ละเอียดก่อนกดเข้าไปเพื่อ submit ว่าเราจะจอง เพราะถ้าผิดพลาดมานะคะ มันจะต้องนะคะรอระบบยกเลิก และกว่าน้องจะต้องไปต่อคิวใหม่ บางคนจองไปแล้วเป็นปี แต่ผลปรากฏว่าอ้าวเข้าไปเช็คแล้วมันไม่ได้นะคะ เพราะน้องจองผิดใส่ข้อมูลไปไม่ถูกต้องนะคะ เช่นใส่ปีผิดใส่เดือนผิดนะคะ แต่เลขบัตรประชาชนเลขพาสปอร์ตเนี่ยมันถูกบันทึก record ลงแล้ว ถ้าแบบนี้ปัญหาใหญ่เลยนะคะ น้องจะไม่สามารถกดเข้าไปจองใหม่ได้ น้องจะต้องนะคะเขียนอีเมลเล่าถึงความเดือดร้อนถึงปัญหาของตนเอง รอจนกว่าเจ้าหน้าที่สถานทูตจะตอบอีเมล และจะยกเลิกคิวเดิมให้ บางคนจองมาแล้วเป็นปีแทนที่คิวจะลดไปเป็นหมื่นผลปรากฏว่า ต้องรอคิวนั้นทิ้ง รอสถานทูตตัดคิวนั้นทิ้ง และก็จองเข้าไปใหม่